โดยมัสคาร่ามิสทีนโปรลองดีทูฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 คุณประหยัดเงินชาติประหยัดไฟ เนเจอร์กิฟต์ แปรงสีฟันซอล
เอาละฮะกลับมากับหนึ่งสมองสองมือฮะจะฝึกตำหน่อยจะฝึกตำหน่อย
ครับ ถามหน่อยครับมีแรงยกสากตำไหมเนี่ย
ของลิกใหญ่ที่สุดพี่ไม่อยากจะพูด
อ๋อคือสากที่ลิใช้ตำในวันนี้ใช่ไหม พี่มดดำเอามาเข้าเรื่องเข้าราวดีกว่าครับพี่ครับ
ทำไม เอามา
มา
ค่ะ
เรามาคุยเรื่องการทำดีกว่าพี่มดดำ
ครับอย่างแรกเลยคือตำส้มตำที่สากหนักขนาดนี้ต้องถึงวันวันจะ ไม่แข็งแรงจะตายเหรอยกกันไปยกกันมา
ก็ทำกันมานานแล้วอ่ะมันชินไปแล้วอ่ะ
กี่ปีแล้ว
8 ปีอะค่ะ
แล้วลูกค้าก็ให้ความสนใจกับครกกับสากใหญ่ๆนี้บ้างไหม
ใช่สนใจเพราะว่าบางคนเดินผ่านไปเห็นโค้กแล้วก็สะดุดเดินกลับมา
จริงไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาสังเกตอะไรอีกเขาเห็นแบบว่าตำกันแบบว่าโชว์ตำกันอย่างนี้เลย
ก็ ใช่ค่ะแต่ยืนตาม3
แล้ว
คน
ตามถามว่าพี่ถามจริงๆแล้วทำไมจะต้องเอาเนี่ยอะไรหอยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หอยนาค่ะ
หอยนาเอาปูทำไมต้องเอามาวางโชว์ไว้อย่างนี้ฮะ
ก็โชว์ให้ลูกค้าได้เลือกได้ว่าจะใส่อะไรมั่งใส่อะไรมั่ง
แต่นี่ปูสองอันนี้ปูต่างกันไงฮะ
อันนี้ปูนาอันนี้ปูสะแหมปูทะเลค่ะ
เมื่อกี้มีสองเมื่อกี้หอยนาเนี่ยถามจริงๆเถอะ
ค่ะ
ว่าเขาต้องไปหาฤดูไหนมันจะมีช่วงไหนบ้างไอ้หอยเนี่ย
อ๋อมีตลอดปีค่ะ
มีตลอดปี
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาทำนาปังกันเยอะ
ใส่แล้วก็ใส่เส้นอย่างนี้นะครับตำปาก
อ๋อมันก็จะอยู่ตามคาดนาข้าว
ค่ะ อยู่ใช่ค่ะ
แพงไหมฮะ
ก็โลหนึ่ง80 บาทอะค่ะ
โลละ80 บาทโอเคเอาละเราจะตำต้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำเลยนะครับ
ตำก่อนเด้อ
เอาเส้นใส่ใช่ไหมครับ
ใส่กระเทียมใส่พริกก่อน
ใส่พริกกับกระเทียม
มา
นี่
ตักให้พี่ก็หน่อย
ตัก
อ่ะ
เดี๋ยว
ใส่พริกกับกระเทียมมา
เอาเผ็ดไหมคะ
เผ็ดเนี่ยไม่เผ็ดมาก
<laughs>
ระวังเปิดเด้อ
ค่ะ ค่ะ
อ้าว
เราว่าเราตำด้วยกันครบนี้ดีกว่าเนาะ
ไปยี่หน่อย
จะตำอะไรคะ
ครับเดี๋ยว
ตำมั่วตำมั่ว
อ๋อตำมั่ว เอาใส่นั่นน่ะ
ตำมั่ว
นี่เดี๋ยวจะทำให้อร่อยอร่อยเดี๋ยวดู
เอารสจัดนะคะ
ไอ้นี่ดูท่าเหมือนนะเนี่ยที่มาดำ
อะไรนะ
เป็นจริงใช่ไหมครับเนี่ย
ฝึกตำฝึกตำ
อ๋อเป็นคนชอบตำ
ฝึกตำพี่ไม่ชอบตำพี่ชอบ
ไปแล้ว
แล้วน้องล่ะฝึกตำบ้างหรือยัง
โอ้ย
ตำเป็นยัง
อะไรครับ
ตำเป็นยัง
ตำส้มตำไม่เป็น
หลังจากนี้ปุ๊บเราก็ใส่น้ำปลาคือมันจะปรุงรสก่อนเห็นไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวมันมีการมือตำตั้ง3
นี่
คนอย่างเงี้ยครับแล้วใครแบบว่าเป็นมือตำแบบเด็ดสุดของร้านนี้ที่แบบว่าลูกค้าแบบ
ค่ะ เด็ด
request มากเลย
พอๆกันอ่ะ
พอๆกันเหรอ
ใช่ลูกค้าจะเลือกได้ทุกคนเลย
แล้วต้องแบบว่ามีไหมคือเคยแบบชิมกับคนนี้มาตลอดขอกินให้คนนี้ตำ
คนนั้นตลอดจะไม่เอาคนไหนเลย มี
อ๋อหมายถึงว่าคนที่สมมติลิศมากินเนี่ยหนูชอบกินต้มเราก็จะไม่เปลี่ยนคนตำไป
ครับ
จะไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็คือจะ
ตำมา
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
บอกได้คำเดียวครับว่าร้านเนี่ยแซ่บซะเหลือเกินซะเหลือเกินนะครับก็เอาใจคนเรื่องเยอะเลือกแยะเอ้ยไม่ใช่ครับเอาใจลูกค้าที่เลือกมือตำได้รู้ใจกันสักขนาดนี้นะครับจะไม่ให้แตกต่างอย่างลงตัวกันได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นการสร้างจุดขายด้วยครกใหญ่มหึมาซะเหลือเกินแถมยังมีลีลามือตำชายร่างกำยำสร้างรสเด็ดอีกด้วยโอ้โห
ขอเป็นสูตรของมาดามเองดีกว่า
ใช่
พี่มดดำใส่เลยเพราะว่ามันชื่อว่าตำมั่วครับ
มา
ชอบมันไหนใส่ได้เลย
อ่ะละต่อไปใส่นี้
อ่ะ
กุ้งแห้ง
ค่ะ
พี่ครับแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยคือเรามีมือตำทั้งสามคนแล้วแบบว่า
ค่ะ
คนที่แบบเด็ดสุดเงี้ยไม่กลัวแบบโดนซื้อตัวไปเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่าเป็นลูกหลานของตัวเอง
อ๋อเหรอ
อ๋อคือทั้งหมดนี้เป็นพี่น้องกันหมดเลย
ใช่เป็นครอบครัวเลย
โอ้โหแล้ว จุดเริ่มต้นของร้านนี้เนี่ยคือมาได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นที่กับแฟนสองคนสองครก
อ๋อพี่สองคนเป็นแฟนกัน่
ใช ค่ะ <laughs> จุดเริ่มต้นมาแรกๆก็สองครก
ครับ โอ้
ลูกค้าเยอะเยอะมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เอาหลานมาด้วย
อ๋
แล้ว
อ๋
อ
ก็เพิ่มมาเรื่อยๆใช่
อ คือแบบว่าตอนแรกสองครกก็ขายดีมากแล้วแบบตำไม่ไหวก็เลยเรียกญาติพี่น้องมาช่วยกันทำนะครับจะได้เป็นธุรกิจในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ธุรกิจครอบครัว
แล้วก็แบบว่าให้พี่น้องมีงานทำกันด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าก็ยิ่งแบบว่าเป็นจุดขายของร้านที่ขายดียิ่งขึ้นไปอีกใช่ไหมครับเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่มดดำเนี่ยสนใจการตำมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับดูความมุ่งมั่นใส่ใจในการหยิบหอยซะเยอะกุ้งฝอยซะแยะหยิบไม่คิดชีวิตแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นมดดำตำยิกยิกกันเลยทีเดียว
ถามจริงๆเถอะนะฮะถามจริงๆเลยว่าตอนแรกๆเลยเปิดร้านมาครกมันใหญ่อยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ โคกมันเล็กกว่านี้นิดนึง ประมาณนี้
แล้วไปอะไรเข้าฝันนะถึงทำครกใหญ่ขนาดนี้
<laughs> พี่ไปเจอโคกมาแล้วก็พี่ก็อยากได้มา
เอ๊ะทองช่วงนี้แพงแพงระวังโชนหน่อยใส่ทองเส้นเดินแหม
<laughs> ค่ะ <laughs>
ออก
รวยแล้วเอาเลย
ไปเจอครกที่ไหนมา
ไปเจอแถวถนน อะไรสายเอเชียนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็เลยได้ไอเดียว่าเอาครกนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับจาน อันนี้
จาน
นี่
ประมาณนี้
ใส่จานนะพี่มดดำ โอ้ยพี่มดดำ โอ้โห
นี่ บอ
มันดูเละๆนะพี่มดดำ
อร่อยมากลองชิมนะ
ไม่เป็นไรครับ กลัวไปงานต่อไม่ได้
นี่ตอนนี้เอาอย่างนี้
ค่ะ
ช่วงนี้มันยุคข้าวยากหมากแพง
ค่ะ
ครับ
ไข่ก็แพงน้ำมันก็แพง่
ใช
แล้วทำยังไงล่ะขึ้นราคาส้มตำไหม
ใช่
ยังไม่เคยขึ้นค่ะยังไม่ขึ้นราคา
แล้วทำยังไง
ก็ตำ เอาจำนวนมากอะค่ะ ลูกค้ามากอยู่แล้ว
อืม
แล้วประหยัดของไหมเมื่อก่อนเราเคยใส่เต็มเต็ม
ค่ะ ไม่ค่ะ ถุงยังเหมือนเดิมยังไงก็ยังเหมือนเดิม เพราะว่า
แล้วอย่าง ตอนเนี้ยครกละเท่าไหร่ครับ
ครกละ20 บาทขึ้นไป
20 บาทว้าย
20 25 30
ถูกมาก อ๋อ
วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่เนี่ย
วันหนึ่งก็พอเลี้ยงครอบครัวได้
มีเงินเก็บไหม
ก็พอมีอะค่ะ
ซื้อรถเบนซ์ยังซื้อรถเบนซ์ยัง
อ๋อยังไม่ซื้อถึงเวร
เอ๊ะแต่ทองนี่บาทถึง20,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ ต้องระวังหน่อยมีเพชรด้วย
นะครับ ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยนะครับวันนี้ที่
ค่ะค่ะ
มานะครับให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้เนาะได้มา
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ครับ
เยี่ยมร้าน
เอาละครับกลับมาพบกับหนึ่งสมองสองมือได้ใหม่ครับท่านผู้ชมครับอาทิตย์หน้าพฤหัสบดีอย่างนี้ 4:30 นทางช่อง7สีวันนี้พวกเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย